เมื่ออ่านสดุดีบทที่ 119 ผมไม่อาจไม่คิดถึงพระเยซูคริสต์ในฐานะผู้ที่ทำให้ข้อพระคัมภีร์เหล่านี้สำเร็จสมบูรณ์ได้ พระเยซูเป็นบุรุษแห่งสดุดีบทที่ 119 ที่ไม่เคยหันออกจากทางแห่งธรรมบัญญัติของพระเจ้า ไม่เคยมีตอนไหนที่พระเยซูไม่ได้เชื่อฟังพระบิดาของพระองค์ อย่างเช่นข้อที่ 44 ให้เห็นภาพของเรื่องนี้ว่าข้าพระองค์จะเชื่อฟังบทบัญญัติของพระองค์เสมอสืบไปเป็นนิจคำเหล่านี้สอดคล้องกับยอห์นบทที่ 8 ที่พระเยซูบอกว่าเราทำสิ่งที่พระองค์พอพระทัยเสมอในเมื่อพระเยซูได้ทำตามบทบัญญัติของพระเจ้าทุกข้อครบถ้วนแล้ว อย่างที่ไม่มีใครสามารถทำได้ พระองค์ได้เปิดหนทางสู่ความรอดสำหรับคนบาปเรานะครับ ถ้าใครหันหลังให้กับการพึ่งพาความดีของตัวเอง แล้วมาเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์แทน ถ้าอย่างนั้นนะครับ เขาก็จะได้ถูกนับว่าเป็นผู้ชอบธรรมในสายตาของพระเจ้า แม้คนคนนี้จะเคยไม่เชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้าอย่างหนักไม่ถ้วนแต่เขาจะได้รับสถานะใหม่เป็นคนดีอย่างฟรีๆ โดยการพึ่งพาผู้ที่ไม่เคยไม่เชื่อฟังพระเจ้า ก็คือพระเยซูคริสต์ผู้ที่ยอมเชื่อฟังพระเจ้าจนถึงที่สุด แม้จะต้องตายบนไม้กางเขน พระเยซูถูกกระทำเหมือนคนอธรรม เพื่อเราจะได้ถูกกระทำเหมือนคนชอบธรรม การเป็นคนชอบธรรมในสายตาของพระเจ้าจะไม่ได้มาจากการพยายามจะรักษาธรรมบัญญัติของโมเสสนะครับในโรมบทที่ 10 ข้อ 4 อาจารย์เปาโลสรุปเรื่องนี้ให้เราได้ดีนะครับว่าพระคริสต์ทรงเป็นจุดจบของธรรมบัญญัติเพื่อให้ทุกคนที่มีความเชื่อได้รับความชอบธรรม ขอให้เชื่อวางใจในพระเยซูผู้ชอบธรรมเดี๋ยวนี้